โอเควันนี้ก็จะเล่น Avatar Star โอเค เล่นอ่ะมอมไม่อ่ะอันนี้ก็ตัวผม เริ่ม เวล12เพิ่งเล่น อ่อนมาก โอเคเริ่ม เราจะดังหน่อย โอเค เพิ่งเล่น ยังครับ ยังครับ โอเค ไป โอเคแล้วผมก็กากหน่อย ตรงนี้ โอเค โอ้ยไม่ได้เป็นว่ะ แป๊บ เฮ้ยล่วงว่ะ โอเคแล้วต้องฟิตลิง เฮ้ยเฮ้ยตกใจ ตรงนี้เฮ้ย ถอยหลังดิ เพื่อนระวังเพื่อน เสียวเลย อุ้ย โอเคโห โอ้ยมีคนดูมัน โอ้แล้วของมัน ปิดไปก่อน เอ้า ไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค ไอ้นั่นคิดว่าจะรอดนี่สังหารไปหนึ่งสังหารสองแล้วก็ระเบิด มันจะอ่อนหน่อย โอเค แหลก มีคนแอบอยู่ตรงนั้นไหมเอ่ย ฮัลโหลไม่มีนะ ก็เพิ่งเล่น Avatar Star เกมออกนานแล้ว โอเค ไปเจอ แหมคิดจะมีสักหน่อย แถวนี้ไม่มี แล้วก็ไปดูที่อื่นเลย เราอยู่บนต้นไม้หรือเปล่า ด่านนี้คนบักเยอะ แถวนี้หรือเปล่าเจ๊ โอเคชนะโอ1-0เราชนะ1ยู โอเคไปดู เยอะไป บักอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่บัก กระโดดขึ้นเอาไม่ขึ้นดิ ปาระเบิดกันนี้ก็รุ่นกล่องนะต้องซินเซ็ตได้ โอ้โหเราเป็นพอดีเลยอะ บักได้ปุ๊บเป็นเลย ประหารหนึ่ง สอง เป็นยังไงโอ้โหเต็มเลย เพื่อ พิษพิษพิษ ตูม โดยสังหารสี่ไอ้สามสาม โหมันติดพิษอะ โอเคก็ โอ้โหโอ้โหยิงรัวเลยมันอะ เองนะครับหลวงพ่อ ทันใจไอ้นี่เสร็จเราแต่มันเสร็จเรา นี่ไงเสร็จเรา ล่วงเลยอะไม่ถึงอะเฮ้ยมันอยู่ไหน โอ้ สายใหม่ก็เกียร์นี้เลย โอ้โห มันบั๊กงั้นต่อย ไม่พอ เราก็จะไป ควนนั่นเลยเอ้าหนีอีกแล้ว หายไปไหนวะ โอ้ บินโคตรสูงเลย เฮ้ยมันก็สูงหมด โอ้ปีกปีกนั่นแหละสองชนะสองแล้วเรา เป็นบอสเลย ฟาโล ไป โอ้โหไม่ถึงว่ะ โอเคพอระเบิด โอ้ยไม่ถึงเอ้ยถึงอะถึงจะขึ้นไม่ได้ ไม่ถึงนี้ ไม่ถึง อะไรวะเนี่ย เฮ้ยซอมบี้อยู่ข้างหลังนั่นไง จะไปควรใครดี เฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่น เอาไอ้นี่แก โถ่ช่างมันปล่อยมัน เราควรไอ้นั่นดีกว่า เอ้ยมันบั๊กได้แล้วว่ะ อย่าบอกแล้วคนชอบบั๊กเยอะ ไปไหนแล้ววะ เอ้าอยู่ที่เดิมนี่หว่า จะบั๊กได้แล้ว นี่ได้แล้ว เกียร์นี่นะเกียร์นี่นะ เจอคนโหด โอเค เอ้ยมันหนักมันหนีแก เฮ้ยต้องรอ ให้มันแบบขยับหยุดขยับ อะไร นี่ไงโอ้ยมัน ยังจะบินต่ออีก เจอล่วงแล้วมัน แล้วมันอยู่ไหนต่อ โอ้ช่างมัน นี่ไงนี่เอาไป เหลือมนุษย์หนึ่งคนก็คือมันนี่หว่า โอ้ยมี ตรงนี้แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น โอเค จบไปแล้ว9 28เย้ชนะ3แพ้0โอเค ไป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 ระเบิด เฮ้ยไม่ถึงว่ะ เป็นอะไรของมัน เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ย ลื่นเฮ้ย ช่างมัน เราไป นั่นเหนียวว่าละ มันเป็นเลย เฮ้ยใจเย็นนั่นใจเย็น เจอไซ นี่คนเนี่ย มันแอบหรือเปล่า ตอนนี้ ปรับ โอเคมันหันหลังอยู่ ไหนอะ มันบั๊กหรือเปล่า โอเคไม่มีคนบั๊ก นี่มีหรือเปล่าลองหวน ขวนมั่วเลย ไม่มีไม่มี เอาล่วงเรา หายไปไหนแล้วเอ้ยเหลือหนึ่งคน สายนี้เกรียนมาก มันอยู่ไหน ไม่เห็นนะ เสียงยังไงยังไงเลยนะบอกเราจะได้พูดด้วย ทางนั้นทางนั้นลอยแล้ว นี่ปิดฉากแล้วก็ตาย 4-0 ไป เอาระเบิดต่อได้ไหมไอ้ตอนนี้ไม่แน่ ไม่ถึง เอ้าใครมันยิง อ๋อไม่ถึงแล้ว ถึง แล้วก็กระโดดแล้วก็โอเคได้สักที บั๊ก ไม่ได้บั๊กหรอก แค่ลอยบนฟ้า โอเค ถึงโอ้โหมาเบียดกันเลยอะ โอ้ยใจเย็นดิ มันเบียดกันอะ โอ้มองไม่เห็นเลยอะ ยิงมั่วแล้วตอนนี้ ไอ้นี่ข้างบนน่ะข้างบนน่ะ มันเบียดอะข้างบนน่ะ มาแล้วไหลเลย ไปแล้วตอนนี้โอ้โห โดนเต็มเอ้ยมันหนีแล้วหนีแล้ว โอ้ เกมนี้มันจริงๆนะบอกเลย Avatar Star มันอยู่ไหนอะ แอบหรือเปล่า มีสี่สายนะตอนนี้ Assassin แล้วก็ Logger แล้วก็ Garden แล้วก็ สายใหม่ โอเค เอ้ยเนียนนะเนี่ยเราอะเนียนนะเนี่ยเราอะ เนียนนะเนี่ยเราอะ มีใครมักไหมเอ่ย ใครไม่เอ่ย เอ้ยระวังเลย เอ้ยลุย เฮ้ยจะโอเค โอเคไม่มี เอ้าเมื่อกี้เราเพิ่ง โดนแล้ว เอ้ยแป๊บ เดี๋ยวไปดูแถวระหว่าง เผื่อมันแอบ ขวดมั่วเลย แพ้ เอ้าแพ้เลยหนึ่ง นะ โอ้โห ลอยลอยโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย โอเค อยู่ที่อื่นมันไม่มีที่แอบหรอไม่ได้ที่แอบเออที่แอบ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะ อุ้ยมันมาแล้ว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  ไอ้นี่เสร็จเรา เฮ้ย ไอ้นี่คนไอ้นี่คนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ติดพิษ เจอไม่มีใครเอ้ยเนียนนะเนี่ยเราอะ เนียนนะเนี่ยเราเนียนตลอดเลย ไม่ดีนะเราเนี่ย ไปดูข้างในดิมีใครไหม เหมือนมีคนนะ ไม่มี ติดพิษจะตายอยู่แล้วเฮ้ย รอดไหมเรา รอดกินปลากินปลา โอเคได้แล้วเพิ่มเลือด เฮ้ยได้ทางนู้นทางนู้น เย้5-1ละ โอเคป่ะ เรามาฟิชเชอร์ลิงต่อ โอเคเอาไม่ถึง ไป โอเคถึงละ นั่นไหลแก้ว ชอบไหลอ่ะ ไหล โอเคอันนี้ อาจจะไม่รอดหรือว่าอาจจะรอดนั่นไง ไหลอะไรโอ้ยมัมมี่มัมมี่เต็มเลยไปแล้วเพื่อน ไปแล้วเพื่อน ไปแล้ว เป็นเลย งั้นหนีเลย ติดพิษอีก นั่นไงอยู่นั่นเจอละ บักไม่ได้หรอกจ้าน้อง เก็บไป อ้าวโดนละ มันอยู่ไหนมัน กรีดเลย บอกไงโอ้โห ใครมันยิง ใครมันยิงวะเนี่ยลอย กลางอากาศเลย ไอ้คนนั้นอยู่ไหนจ้า อะไรนั่นนั่นไงเจอละ ลอยบนท้องฟ้าน่ะน่าน่า โอ้โหลอยซะสูงเลยนะ โอ้โห6-1ละ ตุ้ม โอเคไป ที่เดิมที่เดิม เหอะไม่ได้ โอ้โหไม่ได้แก อะไรวะเนี่ย โอเคได้แล้วไปละแม่รัก โหเราเป็นเลย นี่คนหนึ่งไปละ สองศพ สองศพวันนี้ สองศพจัดไป แอมมันมีคนอยู่นั่นไงว่าละ ไม่รอดหรอกไม่รอด ไอ้นั่นอีกแล้ว โอเคเราไปขวนมัน ทางนี้แล้วกัน ทางนี้ โอ้โหติดพิษนี่ลำบาก จะเอ๋ อุ้ยไม่มี มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มาแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วโอ้โหไม่น่าเลยมันมีปีกอะ มันเกรียนอย่างนี้แหละปีก อะไรเนี่ยโอ้โหไม่น่าเลย บอลรถแกะพิษแกะพิษ จะไม่รอดนะเนี่ยเราอะ โอเค เหลือใครอ่ะ ตอนนี้ติดพิษหนักเลย เหลือ หลายคนอยู่ แอบหรือเปล่า เฮ้ยเจ้า นี่ อยู่หรือเปล่า ได้เจอละ โอเคเราค่อยๆไป ค่อยไปค่อยๆไปใช้สกินหมดเลย